ให้มันจบที่รุ่นเรา ทหารไทยทำถึง แนวหน้าสร้างฐาน แนวหลังสร้างถนน ถ้าจะพูดถึงสมรภูมิข่าวสารที่ชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่เพียงการปะทะกันด้วยปืนกล ปืนใหญ่หรือกองกำลังทหาร แต่คือการสาดกระสุนด้วยข่าวและการปั่นที่เดือดยิ่งกว่าไฟลามทุ่ง ตอนแรกฝ่ายกัมพูชาพยายามบิดเบือนข้อมูลออกไปตามสื่อในประเทศของตนว่า ไม่จริงหรอก ไทยไม่ได้เข้ายึดอะไรเลย พร้อมกับปั่นกระแสว่าภาพถ่ายหรือคลิปต่างๆ ที่หลุดออกมาจากฝั่งไทยนั้น เป็นเพียง เอ ไอ ปลอมๆ ที่เหล่าอินฟลูเอนเซอร์สร้างขึ้นมา เพื่อหลอกชาวบ้านในโซเชียล เอา วงแตกสิครับทีนี้ เพราะชาวกัมพูชาก็พากันเชื่อสนิทใจว่า ฝั่งไทยโม้เกินจริงหรอก ไม่มีทางยึดได้หรอก ยิ่งมีทหารกัมพูชาบางส่วนถ่ายทอดสดโชว์หน้าปราสาทตาควายประกอบก็ยิ่งเหมือนหลักฐานเสริมความมั่นใจว่า พื้นที่ยังเป็นของเขาอยู่แน่นอน แต่ความจริงมันหนีไม่พ้น เมื่อเวลาผ่านไป สื่อไทยประโคมภาพหลักฐานให้เห็นชัดๆ ไม่ว่าจะเป็นการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่กัมพูชาเคยแอบตั้งไว้ การขนเครื่องจักรหนักเข้าไปในพื้นที่ ไปจนถึงการสร้างถนนตัดทะลวงภูมะเขือและช่องอานมา เรียกว่าชัดกว่าภาพ เอ ไอ ก็กล้องสดนี่แหละครับท่านผู้ชม ผลคือจากที่เคยหัวเราะเยาะไทยกันสนุกปาก กลับกลายเป็นเงิบทั้งบาง เมื่อเห็นรถแมคโคร รถดันดิน และรถกวาดทุ่นระเบิดของไทยบุกตะลุยเข้าไปจริง ๆ ในพื้นที่ที่พวกเขาเคยเคลมว่าเป็นของตัวเองเต็มปากเต็มคำ ฝั่งกัมพูชาที่เคยบอกกับประชาชนว่าไม่ต้องห่วง ไทยแค่ปั่นข่าว พอเจอหลักฐานสดๆเข้าไปเท่านั้นแหละ กลายเป็นหนังคนละม้วน ชาวบ้านเริ่มตั้งคำถามว่า ตกลงที่ผ่านมา กูโดนสื่อบ้านตัวเองปั่นหัวจนหมุนเป็นลูกข่างหรือเปล่าวะ ที่เด็ดอยู่ตรงที่ภาพการสร้างถนน เพราะมันไม่ใช่แค่การโชว์กำลังเฉพาะหน้า แต่คือสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ว่าไทยเล่นยาว เล่นจริง และเล่นเพื่อปักหลัก แนวหน้าสร้างฐาน แนวหลังก็ไม่ว่าง ขนเครื่องจักรมาทำทางเพื่อให้เสบียงและกำลังคนขึ้นไปเสริมได้สบายๆ ชาวกัมพูชาที่เห็นเข้าก็ถึงขั้นแตกตื่น หลอนกันทั้งบ้านทั้งเมือง เพราะมันแปลว่าไทยไม่ได้มาเล่นๆ แต่มาแบบบุกแล้วปักธงยาวๆ ยิ่งพอมีภาพลวดหนาม หีบเพลง ยางรถยนต์กองเป็นชั้นๆ กั้นพื้นที่ พร้อมกับข่าวว่าทหารไทยจากกองทัพภาคที่หนึ่งขยับเข้ามาจัดระเบียบแนวชายแดน มันยิ่งไปตอกย้ำความรู้สึกของชาวกัมพูชาว่า โอ้โห นี่เราเสียจริง ๆ แล้วเหรอ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือปรากฏการณ์หัวหมุนของชาวกัมพูชาเอง จากที่ตอนแรกหัวเราะเยาะฝ่ายไทย สุดท้ายต้องมานั่งน้ำตาซึม เสียอกเสียใจว่าแผ่นดินที่คิดว่าเป็นของตัวเองมาตลอด สิบ กว่าปี ถูกไทยยึดคืนแบบดื้อๆต่อหน้าต่อตา พูดกันตรงๆ ถ้าเป็นหนัง นี่คือฉากพลิกล็อกสุดคลาสสิก ที่พระเอกถูกหาว่าโกหก พอความจริงเปิดเผยเท่านั้นแหละ ตัวโกงเหงือบแดก กลายเป็นตัวตลกไปในพริบตา และนี่คือสิ่งที่มันที่สุดในศึกครั้งนี้ เพราะมันไม่ใช่แค่การปะทะทางทหาร แต่มันคือสงครามการรับรู้หรือ perception war ที่ไทยใช้ภาพจริง เสียงจริง คลิปจริง สยบข่าวลวงปั่นกระแส เอ ไอ ได้อย่างเด็ดขาด บทสรุป ให้มันจบที่รุ่นเราเถอะครับ แนวหน้า ทหารไทยสร้างฐาน ขุดแนวใหม่อย่างมั่นคง แนวหลังก็ขับแมคโครดันดินทำถนนเส้นใหม่ตัดตรงสู่แนวหน้า สงครามข่าวสารครั้งนี้พิสูจน์แล้วว่า ในเมื่อของจริงเดินเข้ามาอยู่ตรงหน้า ต่อให้สื่อกัมพูชาปั่นหัวเก่งแค่ไหน สุดท้ายก็ปั่นไม่ขึ้น ไทยไม่ได้พูดมาก แต่ทำให้เห็นเต็มตา และกัมพูชาก็ต้องกลืนน้ำกลายตัวเองกันทั้งประเทศ เขียนโดย Hey Lao นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ Hey Lao เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ